สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าสาวสุดเปย์ซื้อเรือยอชต์ให้เจ้าบ่าวเป็นของขวัญวันแต่งงานกลายเป็นเรื่องราวสุดแสนจะน่าอิจฉาทั่วโลกหลังได้มีการเผยแพร่คลิปงานแต่งงานของคู่รักมหาเศรษฐีคู่หนึ่งที่เจ้าสาวได้แอบเตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเอาไว้ให้เจ้าบ่าวจานีน โชเลนักธุรกิจสาวชาวอเมริกันเจ้าของศูนย์รถและศูนย์รับเลี้ยงเด็กรวมถึงอสังหาริมทรัพย์มากมายได้มีพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มไมอามี่ซึ่งในงานแต่งงานของทั้งคู่นั้นได้จัดบนเรือยอชต์สุดหรูมีครอบครัวและเพื่อนๆมากมายมาร่วมเป็นสักขีพยานจานีนได้กล่าวว่างานแต่งงานบนเรือยอชต์นี้ถูกใจเธอเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นความใฝ่ฝันของเธอมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากแต่งงานบนเรือยอชต์แบบนี้และขอยกความดีความชอบให้กับเจ้าบ่าวที่ทุ่มเทจัดงานให้ด้วยเหตุนี้เธอเลยหาสิ่งตอบแทนมาให้สมกับสิ่งที่เขาทำให้กับเธอหลังจากที่ทั้งสองคนได้กล่าวปฏิญาณต่อกันจานินก็ได้พูดขึ้นมาว่ามีของขวัญสิ่งหนึ่งจะมอบให้จบประโยคเธอก็ได้พาเขาไปชมเรือยอชต์ลำใหม่เอี่ยมที่ขับมาโชว์กลางทะเลสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนที่มาร่วมงานงานนี้ทำเอาทั้งเจ้าบ่าวและผู้ที่มาร่วมงานต่างพากันยิ้มถูกอกถูกใจยกใหญ่กับของขวัญสุดหรูและแสนจะพิเศษชิ้นนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ